สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ time stamp นะคะ การกดแชร์ขอบคุณมากๆจริงๆจากใจนะคะ ทุกๆคนทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ อะไรก็ตามแต่รับไว้เป็นพลังงานที่ดี เราต้องมีความสุขแล้วก็ move on กับสิ่งที่ไม่ใช่เดินหน้าต่อไป เมื่อไหร่วันที่ใช่เวลาที่ใช่จะถึงวันนั้นเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกาลเวลาแล้วก็จังหวะนะคะ ช่วงชีวิตของแต่ละคนนะคะ โอเค topic ของเราวันนี้เราจะมาดูซิว่าเขากำลังรู้สึกถึงคุณอย่างไรนะคะ สามภาพ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เรามาดูภาพที่หนึ่งนะ โฟกัสที่ภาพนะคะ รูปภาพศิลปะนะคะ รูปภาพที่สอง <laughs> อาจจะเห็นมือดำๆนะคะ <laughs> ภาพที่สาม New Beginnings ค่ะ นะ ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ดึงดูดที่ภาพใดเลือกภาพนั้น เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ เขากำลังรู้สึกถึงคุณว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่หนึ่งนะคะค่ะ คุณได้ The High Priest นะคะ คือเขาอยากที่จะจริงจังนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อยากทำอะไรให้มันถูกต้องนะคะ ตรงมาแล้วก็ตรงไปนะคะ อยากให้มันชัดเจนจริงๆ อยากที่จะ commitment นะคะ กำลังรู้สึกว่าอยากที่จะ commitment นะคะ การที่แบบทำอะไรที่ เอ่อ ให้มันถูกต้องเป็นไปตามสเต็ปของความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ระหว่างคุณกับเขา เหมือนกับว่าเขารู้สึกอยากชัดเจนแล้วนะคะ รู้สึกอยากที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็อยากทำอะไรให้มันถูกต้องที่ผ่านมาอาจจะทำอะไรยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ยังไม่ถูกต้องนะคะ และเหมือนต่างคนต่างเป็นกุญแจคีย์ ความรู้สึกซึ่งกันและกันสามารถสัมผัสหรือว่า ถึงกันได้ เขายังคงรู้สึกเหมือนเดิมกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเคยพูดอะไรหรือว่าเคยแสดงออกความรู้สึกแบบไหน อัศวินเหรียญ นะคะ ผู้ซึ่งมีความนิ่งๆ ทำอะไรเหมือนเดิมๆ ช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยมีความแอคทีฟ แต่มั่นคงมากๆเลยนะคะ มั่นคงค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็มีอนาคตด้วยนะคะ เขารู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ลึกลับน่าค้นหามากๆเลยนะคะ ตัวตนของคุณเป็น เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญ คุณหรือเขา เขาคิดว่าคุณน่ารัก friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นเด็กน้อย ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย <laughs> นะคะ รู้สึกว่ามีความเหมือนเป็นเด็กอะค่ะ เป็นคนที่ ทำอะไรได้ด้วยตัวเองได้ เขาเฝ้ารอคอยโอกาสอยู่นะคะ เด็กถือเหรียญ อยากที่จะคว้าโอกาส เฝ้ารอคอยโอกาส ที่จะมาถึงนะคะ การไขว่คว้า ของโอกาส เหรียญนี้มันใหญ่โตมากเลยเห็นไหมคะ เหรียญใหญ่โตมาก เป็นเหรียญที่อยากที่จะคว้าเอาไว้ เพราะฉะนั้นคว้าได้แล้วอยากที่จะมอบให้คุณมากๆเลยนะคะ อยากเดินทาง อยากมามอบให้คุณมากๆ มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากจะบอก The Sun นะคะ The Tower อืม คุณอาจจะได้ มันมีอะไรกระทันหันนะคะ ที่เกิดขึ้น The Sun คุณอาจจะได้เริ่มต้นใหม่อย่างกระทันหันก็ได้นะคะ เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณอย่างกระทันหัน นะคะ The Sun เป็นไพ่ที่สวยงามมากเลย การเริ่มต้น การ การ เอ่อ พัฒนาความสัมพันธ์ เหมือนใจเขา อยากที่จะแบบทำให้ได้ดั่งใจ ทำให้ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ได้แบบเริ่มต้นตอนนี้เลย แต่ว่ามันยังไม่ได้ ช้าๆค่อยเป็นค่อยไป แต่มันจะมีอะไรกระทันหัน การเริ่มต้นใหม่กระทันหันอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะคะ ว่ามันคืออะไร โอ้ สิบเหรียญนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่าง หน้าที่การงานการเงินนะคะ มีฐานะด้วย อาจจะเป็นระดับผู้บริหารผู้นำได้ เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากก็ได้นะคะ เพราะว่า เขาเหมือนกับ อยากมีความมั่นคงมั่งคั่งในเรื่องของการสร้างครอบครัวนะคะ การสร้างความสัมพันธ์แบบที่ มีลูกมีหลานนะคะ แต่งงานแล้วก็มีลูกมีหลานนะ จนแบบ ได้อุ้มหลานตอนแก่ๆเห็นไหมคะ ได้อยู่กับสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก เพราะฉะนั้นมันมัน เขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณอย่างกระทันหัน อย่างให้ทันท่วงทีอะไรแบบนี้นะคะ ความรู้สึก อยากให้มันเป็นไปแบบนั้นมากๆเลยนะคะ เป็นไพ่ที่สวยงามมากๆ แต่ในใจของเขาตอนนี้ ยังคงมีความรู้สึกของการที่ นิ่งอยู่ใช่ไหมคะ เฝ้ารอคอยโอกาสใช่ไหมคะ แต่ในใจคือร้อนรุ่มนะคะ เด็กถือถ้วย เพราะว่าเขามีความรู้สึกรัก และมีความรู้สึกชอบคุณนะคะ คุณเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็อบอุ่นมากๆนะคะ เขาเฝ้ารอคอยการที่จะได้ถือความรู้สึกภายในใจนะคะ ถือเก็บที่ความรู้สึกที่เก็บไว้อยู่ในใจตอนนี้นะคะ นำทางมาให้คุณ นำหัวใจนี้ นำความรู้สึกนี้มาให้คุณนะคะ มันเป็นอะไรที่ น่ายินดีมากๆเลยนะคะ น่ามีความสุขมากๆ คุณมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกสัมผัสบางสิ่งบางอย่างได้ เขารอคอยการเดินทางมาเจอกับคุณอยู่นะคะ ถึงแม้มันจะนิ่งๆเงียบๆแต่มันมีความมั่นคง มันเป็นโอกาส โอกาสที่โอกาสใหญ่มากเลยเห็นไหมคะ เด็ก เหรียญ ใหญ่มากๆ เป็นโอกาสยิ่งใหญ่ที่จะ ไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ The Tower มันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นอย่างกระทันกระทันหัน แล้วก็รวดเร็วมากๆจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้น The Sun เป็นการกำเนิดเกิดใหม่ในเรื่องของ ความสัมพันธ์หรือว่าการมีบุตรก็ได้นะคะ การสร้างสิ่งต่างๆในอนาคตที่มีแต่ความอบอุ่น ความมั่งคั่งนะคะ คนคนนี้จะเข้ามา support คุณได้เลยทีเดียว ถ้าเขา success แล้ว แต่ถ้าเขา ยัง แต่ถ้าเขามีฐานะอยู่แล้วนะคะ มีทรัพย์สมบัติและฐานะอยู่แล้วใช่ไหมตัวตน เพราะฉะนั้นเขามองอนาคตถึง ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ในอนาคต และการที่จะ มอบความรู้สึกและก็ความรัก ให้กับคุณนะคะ เขา เขารอคอยโอกาสอยู่ เห็นไหมคะ การยืนนิ่ง การอยู่นิ่งๆตรงนั้น และการยืนนิ่งๆตรงนี้นะคะ เฝ้ามองแล้วก็หันมาหาคุณ เฝ้ารอโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง เฝ้ารอโอกาสที่จะเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่นั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนกองที่ หนึ่งนะคะ เขากำลังนะคะ รู้สึกถึงคุณอย่างไรนะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็นไกด์ไลน์นะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรา เขากำลังรู้สึกถึงคุณว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สองนะคะ สามไม้เท้านะคะ รู้สึกกำลังมองหานะคะ <laughs> กำลังมองหาหนทางนะคะ การมองยังจุดหมายปลายทางออกไปยังอนาคตนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้ค่ะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะคะ เขามองไปแบบจริงจังนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆ ปักนะคะ สามไม้เท้าไว้ จนแบบว่าออกดอกแล้วเห็นไหมคะ <laughs> จนความรู้สึกอ่ะมันเบ่งบานเติบโต เพราะว่ามองออกไปยังท้องทะเล มองออกไปยังโลกนะคะ ไม่มีโอกาสสักที เมื่อไหร่ที่จะได้มาเจอกับคุณสักที รอคอยการมาเจอกับคุณอยู่นะ หรือว่ารอคอย อ่า การเดินทางอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ภายในใจของเขาที่เขายังรู้สึกว่าจริงจังอยู่นะคะ ไม่ได้เล่นๆอยู่ มองออกไป The Death เขาอยากกลับมานะคะ การมองออกไปยังอนาคตต่างๆ การเฝ้ารอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่เขาอยากที่จะกลับมาหาคุณ The Death นะคะ มันเป็นอะไรที่นิ่งไปจบไป แต่มันยังไม่จบเลยทีเดียวนะคะ เฝ้าคิดถึงคุณอยู่นะ อยากที่จะกลับมาหา อยากที่จะเดินทางมานะคะ หรือติดต่อกลับมาพูดคุย The Magician นะคะ เขาเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะคะ เก่งฉลาดมีไหวพริบดี เขาอยากให้ความสัมพันธ์มันมันไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ดี มันอาจจะไม่ดีจบไม่ดี นิ่งไปแบบไม่มีเหตุผลไร้เหตุผลนะคะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าอยากให้มันไปในทางที่ดีกว่านี้นะคะ ไม่ว่าจะก่อนหน้านี้จะเป็นยังไง อยากกลับมาแล้วก็ทำอะไรให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ให้มันใหม่เลย ให้มันสามารถไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ อย่างที่เขาตั้งใจไว้นะคะ คุณเป็นราชินีเหรียญค่ะ ผู้ซึ่งเป็นธาตุดินก็ได้นะคะ คุณเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะคะ มีความเข้มแข็ง มีความสุขกับตัวเองนะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเองได้ มีทุกอย่างพร้อม หน้าที่การงานการเงินระดับผู้นำได้จริงๆ คิดว่าตัวตนของเขาก็จะคล้ายๆคุณนะคะ มี power ที่เหมือนกันหรือว่าคล้ายกัน แต่เขาถ้าไม่ได้คล้ายกัน เขาจะมองคุณว่าคุณเป็นคนที่รู้สึกว่าคุณมีพร้อมทุกอย่างแล้ว แล้วคุณก็มั่นคงมากๆนะคะ พึ่งพาตัวเองได้ อยู่กับตัวเองได้ แล้วก็มีความสุขกับตัวเองมากๆจริงๆ คุณรักธรรมชาติ คุณเป็นคนที่แสดงออกความชัดเจน แล้วก็ความเข้มแข็งให้เขาได้รู้แล้วนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ธรรมชาติมากๆนะคะ คือรักธรรมชาติ แล้วก็แบบอาจจะลุกแบบว่าธรรมชาติธรรมชาติด้วยนะคะ แต่มีความเป็นผู้นำ มีความแบบผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะ ทำให้คุณรู้สึกเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากๆจริงๆ Lover นะคะ เขารู้สึกถึงว่าระหว่างคุณกับเขามันยังไม่จบเลย มันเป็นความรัก มันเป็นความรู้สึกดีๆอยู่ภายในใจ เห็นไหมคะว่าสามไม้เท้า สามไม้เท้ากับ Lover คือเขารอมาได้สักพักหนึ่งแล้วอะ รอนานแล้วอะ จนกระทั่งเนี่ย ต้นไม้ เอ่อ ที่แห้ง มันเริ่มมีความรู้สึก น้ำหล่อเลี้ยงภายในหัวใจ เริ่มเบ่งบานออกดอกทั้งสามต้นเลยนะคะ มันใกล้ที่จะสุกงอม <laughs> คือเบ่งบานเต็มที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เป็นเดซินี่ระหว่างคุณกับเขาที่ให้ได้มาเจอกันจริงๆ เขารู้สึกถึงความรู้สึกถึงตัดคุณไม่ขาด แล้วก็อยากเดินหน้า ต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ เอ่อ มันไม่สามารถตัดคุณออกไปจากความรู้สึกภายในใจของเขาได้เลยนะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่าคิดถึงนะคะ แล้วก็อยากกลับมาทำความสัมพันธ์ให้มันดีนะคะ คือจริงจังไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ระหว่างคุณกับเขามันเป็นเดซินี่ คุณกับเขาอาจจะตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ รู้สึกว่ามี passion รู้สึกเสน่หา มันเป็นความผูกพัน ออกมาแล้วสี่ไม้เท้านะคะ เขาอยากเจอคุณ เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ เขาอยากที่จะมีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณมากๆเลย เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มาเล่นๆ เขาอยากกลับมา อยากกลับมาแล้วอยากให้ความสัมพันธ์เป็นไปในทางที่ดีมากๆเลยจริงๆ เพราะว่าที่เขาตั้งใจไว้ คุณคือคนที่ น่ารักแล้วก็พร้อมเพียบพร้อมทุกอย่างที่เขาอยากที่จะเดินหน้าไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ และ เขามีความหวัง ความรู้สึกภายในใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไป มันจะกลับมา จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะเป็นไปในทางที่ดีมากๆ นิ่งๆ แต่มีความมั่นคงนะคะ ขนาดตัวตนของคุณนะคะ เป็นคนที่ นิ่งเหมือนกันนะคะ มีความมั่นคงในตัวเองเหมือนกัน เขาก็รู้สึกแบบนั้นว่าคุณนิ่งและคุณมั่นคงมาก และเขาก็ไม่ได้มาเล่นๆ เขาก็มั่นคงเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็น เลเวอร์ขึ้น ระหว่างความรู้สึกตอนนี้ที่มันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอยังรู้สึกชอบนะคะ รู้สึกหลงรัก รู้สึกเสน่หา ตอนนี้ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิม และอยากที่จะกลับมาขยับสถานะนะคะ ความสัมพันธ์แบบคู่รัก แล้วก็จริงจังกับคุณนะคะ สี่ไม้เท้าถึงขั้นแต่งงาน <laughs> ถึงขั้นแต่งงานเลยนะคะเนี่ย อู้ คุณเป็น ราชินีดาบนะคะ ธาตุลมได้หรือเขาธาตุลมหรือดินกับลมก็ได้ เพราะฉะนั้นสลับตัวตนนะคะ คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวมากเห็นไหมคะ เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งมากๆเลย แกร่ง ตัดคือตัดจบก็คือจบนะคะ แต่งตัว ลุคนี้นะคะ ถ้าเป็นธาตุลม friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลย ตัวตนของคุณนะคะ ชอบแต่งตัวค่ะ แล้วก็แต่งหน้าดูแลตัวเองดี มีความเป็นผู้นำนะคะ อีกบุคลิกนึงหรือว่าอีกสไตล์นึงอาจจะรักธรรมชาติ ดูสดใส ดู ธรรมดา แต่ว่ามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้น คุณน่าจะตัดจบจากเขามาหรือเปล่านะคะ เหมือนกับมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณต้องถอยแล้วก็ต้องเดินออกมานะคะ เพราะฉะนั้น เขาอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ อยากชัดเจนกับคุณ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งมั่นคงมากนะคะ มีความสุขกับตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเอง แฮปปี้กับชีวิตของตัวเอง เพราะฉะนั้นนี่คือ เขากำลังรู้สึกถึงคุณว่าอย่างไรนะคะ คนกองที่สองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอหน้าว่าจะมี topic อะไรมาเล่นกันอีกนะ ขอให้มีความสุขมากๆในทุกๆวันไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ เขากำลังรู้สึกถึงคุณว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สามค่ะ ไพ่ออกมาแล้วนะคะทุกคน ออกมาเองด้วยนะคะ ก็จะเป็น The Magician นะคะ แล้วก็หกไม้เท้า The Magician คนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถมากๆเลยนะคะ มีไหวพริบปฏิภาณที่ดี เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันสามารถเดินหน้าต่อแบบ พัฒนาไปทางที่ดีได้ แล้วก็หกไม้เท้าเป็นอะไรที่มันจะต้องได้รับชัยชนะในเรื่องของความสัมพันธ์สินะคะ เป็นนักรบที่กลับมานะคะ อย่างชัยชนะอย่างผู้องอาจนะคะ ที่จะคว้าหัวใจของคุณมาครอบครองนะคะ เพราะฉะนั้น เขารู้สึก ถึงความมีพลังในความรู้สึกของตัวเองมากนะคะ แล้วก็มั่นใจมากๆนะคะ เขารู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีควรจะเป็นไปในทิศทางไหน เขารู้ว่าความสัมพันธ์จะจะต้องทำอย่างไร เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมนะคะ รู้ทันโลก รู้ทันคนต่างๆมากมาย เพราะเขาอาจจะผ่านเรื่องราวนะคะ ต่างๆมาอย่าง เยอะแยะมากมายนะ เพราะว่าเป็นนักรบใช่ไหมคะ ไปรบสงครามนะคะ กว่าจะใช้ชีวิตของตัวเองมาได้นะจุดๆนี้นะคะ ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่มีความอดทนสูงเหมือนกัน ถ้าต้องการที่จะได้รับชัยชนะในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาจะต้อง ใช้ทุกสิ่งทุกอย่าง ใช้ความพยายาม ใช้ความอดทนนะคะ ที่จะได้ รับ ได้ชัยชนะที่สมหวังสี่ดาบนะคะ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่าง ยังไม่ได้ take action อะไร ถึงแม้ความรู้สึก ตอนนี้เขาคิดว่าคุณนิ่งเหลือเกินนะคะ คุณนิ่งมาก เพราะว่าเขากำลังรู้สึกถึงคุณว่าอย่างไรใช่ไหม เขารู้สึกว่าคุณนิ่งมากค่ะ คุณนิ่งมากๆเลย เพราะว่าระหว่างคุณกับเขาน่าจะมีเรื่องราวอะไรที่ไม่เข้าใจกัน และคุณก็อาจจะนิ่งจากเขาไปแล้วนะคะ ออกมาแล้ว สาม ใบเลยนะคะทุกคน <laughs> The High Priestess ออกมานะคะ แล้วก็ The Emperor อู้ แล้วก็ Nine of Cups นะคะ ระหว่างคุณกับเขาใครคนใดคนหนึ่งนะคะ น่าจะมีเซนส์หรือว่าสัมผัสพิเศษนะคะ แล้วก็ เอ่อ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแต่งตัวหรือว่ามี private zone เป็นของตัวเอง คุณมีเซนส์มีสัมผัสที่ดี เขาก็น่าจะมีเซนส์มีสัมผัสที่ดี คุณมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหามากๆเลยจริงๆนะคะ มันเหมือนกับว่า คุณมีอะไรที่น่าสนใจอยู่ตลอดเวลา เขามี passion ต่อคุณนะคะ ตลอดเวลาจริงๆ มันเหมือนกับอยากเข้าใกล้อยู่ตลอดเวลานะคะ มันรู้สึก เป็นความ หลงเสน่ห์บางอย่างทำให้รู้สึกว่าอยากที่จะ เข้าใกล้แต่ก็ต้องยั้งคิดยั้งใจไว้ด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีความอบอุ่นมากๆ เป็นผู้ใหญ่จิตใจดี นะคะ The Emperor เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงิน เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ ถึงเขาไม่มีแต่เขาจะสามารถ support และดูแลคุณได้ทุกอย่างเลยจริงๆ คนคนนี้อยากแต่งงานอยากมีครอบครัวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เขามีความรู้สึก ชอบคุณนะคะ ชอบคุณแล้วก็อยากเดินหน้าต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ อยากให้ความสัมพันธ์ไปเป็นในทางที่ดี เขาเป็นคนที่อัธยาศัยดี มีคนชื่นชอบเขาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆดูค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้หรือไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆเลยนะคะ รู้สึกดี รู้สึกมีความรักที่ดี แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปในทางที่ดีมากๆนะคะ พูดเป็น The Emperor อยากอยากมา support นะคะ ดูแลคุณนะ และเขารู้ว่าคุณนิ่งมากๆเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งใบ อืม Queen of Wands นะคะ คุณเป็นราชินีไม้เท้าค่ะ คุณเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวนะคะ มีความเข้มแข็ง ทำงานเก่ง working woman นะคะ แล้วก็พูดจริงทำจริงนะคะ พูดตรงชัดเจน รักความยุติธรรมมากๆเลยจริงๆ เพราะฉะนั้น เขาชื่นชม เขาชื่นชอบนะคะ ในตัวตนของคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ มันไปในทางที่ดีให้ได้เลยนะคะ ตามเจตนารมณ์ของเขา ถึงแม้รู้สึกว่า เขามีความรัก แล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แล้วก็อยากเริ่มต้นในความสัมพันธ์กับคุณ แต่ ความที่คุณนิ่ง แล้วก็เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมากมากขนาดนี้ ทำให้เขารู้สึกว่า เขาอยากที่จะเริ่มเข้าหาหรือว่าเริ่มมาพูดคุยกับคุณ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไป ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ความที่เราอยู่ในในโซนของเราแล้วเรามี อะไรที่แรงดึงดูดพลังบางสิ่งบางอย่างทำให้เขาอยากที่จะเข้าใกล้เรา ถ้าเขาต้องการชัดเจน เขาเขาจะต้อง take action อย่างแน่นอนนะคะ ทุกคนกองที่ สาม นะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ